สาวติ๊กสัญญาจะไม่มีผัวใหม่ทดแทนในสิ่งที่ทำผิดพลาดค่ะ ติ๊กบิ๊กบราเธอร์หรือว่ากนิษฐริน หลังจากที่ถูกประธานชมรมคนดังปล่อยข่าวว่าหย่ากับหนุ่มศรราม สามีพระเอกดังไปแล้วล่าสุดเธอก็ได้เปิดอกเคลียร์ผ่านทางเพจอีจันยอมรับว่าหย่าจริงกับหนุ่มศรราม ยอมรับว่าตนสามีเซ็นใบหย่ากันจริงๆแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าครั้งแรกเนี่ยหย่ากันไม่ใช่ว่าเพราะไม่ได้รักกันนะ แต่เป็นเพราะว่าอยากแก้เคล็ดเท่านั้นเอง หลังจากที่โพสต์ภาพใบหย่ากับทางด้านของติ๊กบิ๊กบราเธอร์ล่าสุดหนุ่มศรรามเองก็ออกมาเปิดใจครั้งแรกผ่านทางรายการแฉเป็นทีแรกโดยหนุ่มศรรามยืนยันแล้วแหละค่ะว่าทั้งคู่นั้นเลิกกันแบบแท้จริงเลยล่ะค่ะกับล่าสุดทางด้านของแม่ติ๊กบิ๊กบราเธอร์ออกมาโพสต์ภาพเป็นแบบนี้ล่ะค่ะข้อความนั้นก็มีใจความว่าตัวเธอนั้นสัญญากับโลกว่าต่อไปนี้จะไม่มีสามีใหม่เพื่อชดใช้ความผิดที่ได้ทำลงไป ซึ่งคลิปดังกล่าวนั้นระบุแคปชั่นเอาไว้แบบนี้ค่ะ สัญญากับลูกว่าจะไม่มีผัวใหม่ แฮชแท็กรักตลอดชีวิต ทดแทนในสิ่งที่ทำผิดพลาด จะขอดูแลตัวเองให้ดี รักษาสุขภาพให้แข็งแรงเพื่ออยู่เคียงข้างลูกจนตาย และนี่ก็เป็นข้อความจากเธอนั่นเองแหละค่ะ ยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับสาวติ๊กบิ๊กบราเธอด้วยค่ะ